ตามนักข่าวพลเมืองนะคะ ไปที่ย่านตลาดน้อยเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครค่ะ ที่นี่มีร้านทำเบาะไหว้เจ้าที่เก่าแก่และยังคงสืบทอดภูมิปัญญาในการทำเบาะมาจากบรรพบุรุษ แล้วก็ยังสะท้อนวิถีชีวิตของคนไทยเชื้อสายจีน ที่มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันดุจญาติพี่น้องค่ะ ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองกรุงเทพมหานครค่ะ
ย่านตลาดน้อยเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร เป็นหนึ่งในย่านการค้าสำคัญของเยาวราช ซึ่งเป็นถิ่นฐานที่คนไทยเชื้อสายจีนทำมาค้าขายและอยู่อาศัยมาหลายชั่วอายุคน เช่นร้านเฮงเสง ร้านเบาะทำมือไหว้เจ้าร้านนี้ ที่สืบทอดกิจการในครัวเรือน และวิชาความรู้ในการทำเบาะจากบรรพบุรุษมากว่า 3 รุ่นแล้ว โดยปัจจุบันยังคงเอกลักษณ์การเย็บและการออกแบบลวดลายดั้งเดิมไว้
ตั้งแต่สมัยพ่อ พ่อมาจากเมืองจีนแล้วก็มาเปิดที่นี่ แล้วก็สานมาถึงจนกว่าวันนี้แหละ ถึงวันนี้แหละ ว่าไปแล้วว่าก็ไม่ทำเลย <laughs> ใช่ป่ะ79ปีหน้าก็80จะไปทำไปถึงไหนอ่ะ ก็ให้ลูกทำแหละแล้วอีไม่ทำก็เลิกไปเลย
แม้จะสืบทอดกิจการโดยทายาทมาถึง 3 รุ่นแล้ว แต่ทุกขั้นตอนของการผลิตยังคงใช้วิธีการเย็บด้วยมือ เมื่อแล้วเสร็จ เบาะไหว้เจ้าเหล่านี้จะถูกส่งไปยังศาลเจ้าทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด
เราก็ต้องรับออเดอร์จากลูกค้ามาก่อน ใช่ไหมฮะว่าเขาต้องการไซส์อะไร คือเบาะมันมีหลายไซส์ใหญ่กลางเล็ก แล้วพอเขาต้องการไซส์อะไรปุ๊บเราก็ตัดผ้า แล้วก็เย็บเป็นรูปเบาะ ขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่นุ่นกับมะพร้าวอะค่ะ โดยที่เอานุ่นล้อมมะพร้าวทั้งหมดเลย ข้างในคือเป็นมะพร้าวใยมะพร้าว แล้วก็มาสอย มาสัก ทำให้มันเป็นรูปร่างเบาะที่ออกมาแล้วสวยแล้วอะไรเงี้ย ที่อย่างเราไปตามศาลเจ้าต่างจังหวัดอะไรพวกเนี้ย ก็จะเป็นเบาะ ที่มาจากของเราทั้งนั้นเลย
นอกจากครอบครัวจะได้มาช่วยสืบทอดกิจการและวิชาความรู้จากบรรพบุรุษแล้ว ยังทำให้สมาชิกในบ้านได้พูดคุยกันมากขึ้น เกิดเป็นความผูกพันระหว่างคนต่างรุ่น ซึ่งเป็นสายใยทั้งในครอบครัวและในชุมชนตลาดน้อย
เมื่อสมัยก่อนพวกนี้เขาเล็กๆใช่ไหม เราก็ไม่ใช่ว่ามาเป็นลูกจ้างก็ช่วยกันทำงานแล้วก็ช่วยกันเลี้ยงพวกนี้ด้วย แล้วลูกๆเขาก็ดีกับฉันทุกคนเวลา ทำอาหาร เช้าหรือเย็นก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเขาอยู่นะ เวลาเขานั่งโต๊ะเราก็ยังกำลังผัดอะไรอยู่อย่างเงี้ยบอกเอากินข้าวได้แล้วเนี่ยคือเหลือจานสุดท้ายอะนะแล้วก็มาแล้วเขาก็ตักข้าวเผื่อเรา เท่านี้เราก็ซึ้งมากแล้วนะ เขาบอกว่า ไม่ใช่ญาติก็ยิ่งกว่าญาติ
วิถีชีวิตของคนไทยเชื้อสายจีนในย่านตลาดน้อย ไม่เพียงเป็นการสืบทอดอาชีพจากบรรพบุรุษ แต่ความเป็นพี่น้องยังเป็นส่วนหนึ่งของการดำรงชีวิตของคนที่นี่ ซึ่งสะท้อนความเป็นย่านของคนที่มีความผูกพันกันในแต่ละหลังแต่ละพื้นที่อีกด้วย นักข่าวพลเมืองกรุงเทพมหานครรายงาน